เมื่อกี้ตอนคุยกับแม่เขาบอกว่าคนทำสะพานนี่ต้องคัดคนที่เป็นคู่ครองดีฐานะดีนี่ใครอ่ะ
อันนี้มีหมดแล้วที่พอมาทำงานนี่มีทุกคนครับ
อ๋อทุกคนนี่ดีหมดแล้ว
ครับงานนี้แล้วก็เน้นคนที่ว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ครับ
พอเช็คประวัติผมยัง
ผมไม่ได้เช็คครับ มีมีแฟนหรือยังครับ
มีคู่ครองแล้วมีแฟนแล้ว
อ๋อ
ได้ไหมร่วมงานได้
แล้วแล้วก็รวยด้วยใช่ไหมฮะ
รวยจะมาผูกผูกเชือกนี้เหรอรวยจะมาผูกผูกเชือกนี้เหรอ รวยจะมาผูกผูกเชือกนี้เหรอ
Mà cái này phải khai tổng khai họp này này lấy ra trên hả?
จากในครัวนะครับช่วยทำขนมข้าวเหนียวของมาดูความคืบหน้าสะพานดีกว่านะฮะออกมาที่สะพาน โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะฮะเริ่มมุงหลังคาแล้ว
ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เจ็ดสิบแล้วเหรอฮะ
ครับ
อ่าส่วนองค์ประกอบมีเสามีพื้นมีหลังคาจะเสร็จยังครับพี่ เสร็จแล้วนะผมว่าจะขึ้นไปช่วยฉันหน่อย ได้ไหม เราได้ได้อยากอยากมัดอยากมีส่วนร่วมสักนิดนึงเอ้ยมามา เมื่อกี้ตอนคุยกับแม่เขาบอกว่าคนทำสะพานนี่ต้องคัดคนที่เป็นคู่ครองดีฐานะดีนี่ใครอ่ะ
อันนี้มีหมดแล้วที่พอมาทำงานนี่มีทุกคนครับ
อ๋อทุกคนนี่ดีหมดแล้ว
ครับงานนี้แล้วก็เน้นคนที่ว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ครับ
พอเช็คประวัติผมยัง
ผมไม่ได้เช็คครับ มีมีแฟนหรือยังครับ
มีคู่ครองแล้วมีแฟนแล้ว
อ๋อ
ได้ไหมร่วมงานได้
แล้วแล้วแล้วก็รวยด้วยใช่ไหมฮะ
รวยจะมาผูกผูกเชือกนี้เหรอรวยจะมาผูกผูกเชือกนี้เหรอ รวยจะมาผูกผูกเชือกนี้เหรอ
มันต้องรวยครับคนที่คนที่ทำงานมันก็รวยอยู่แล้ว ถ้าไม่ทำ
อ๋อ
คนที่ไม่รวยก็คือไม่ทำงาน
แค่มีงานทำก็ถือว่ารวยเพราะว่ามีสตังค์เข้ามาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
รวยพ่องั้นถือว่ารวย
ครับ
รวยมากเลย ชายหนุ่มแล้วก็จะติดตั้งไม้ไผ่แล้วนะครับ สิบสองต้น นี่ก็คือทากาวลาเทคเลย
ครับครับ
แล้วก็เอากระดาษเงินกระดาษทองประดับเหมือนเป็นกระเบื้องปูพื้นเลย
อันนี้เป็นอาจารย์ที่ฝีมือตัดเอง
อ๋อมันต้องไม่ใช่กระดาษธรรมดาต้องตัดฉลุ
เปรียบเสมือนดาวอยู่บนบนฟ้าอยู่ที่
เฮ้ย สุดยอดนี่ไม่ใช่ ธรรมดานะพ่อนี่แบบมานั่งฉลุนะครับดอกทานตะวันจะได้อะไรนะยิ่งใหญ่เหมือนดวงตะวัน
ใช่ครับใช่ใช่
ชีวิตยืนยาวเหมือนพระอาทิตย์
ครับใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีดาวประดับฟ้าด้วย อ่าเนี้ยที่ติดเสาก็จะมีอีกลวดลายเลียนแบบมาจากลายผ้าซิ่นของสาวๆ
นี่หลายอย่าง ถ้าเราจะมารู้ว่าเขาจะถ่ายผมจะตัดหลายหลายอย่างสักสิบกว่าอย่างเนี่ย
สิบกว่าอย่างเลยเหรอ
อันนี้นี่ผมตัดละสามอย่าง
โหยงั้นพ่อไม่ได้นอนแน่เลยถ้าสิบกว่าลายอ่ะ
ประมาณร้อยกว่าแผ่น
ร้อยกว่าแผ่นใช้เวลากี่วันมาเนี่ยพ่อ
ห้าวัน
ห้าวันเลยเหรอ
ครับ
ถ้าสิบกว่าลายนี่พ่อต้องสองอาทิตย์เลยนะ
อืมอืมตามมาถ้าถ้า
โอเคพอเริ่มติดประดับตกแต่งแล้วนะครับด้วยใช้กระดาษฉลุลายนี่แหละกระดาษเงินกระดาษทองกระดาษสีมีความหมายทุกอย่างเลย สุดยอดมาก